98
เท่าไหร่
สวัสดีค่ะ เจอกันร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ รีวิวของหน้าร้านเนาะ วันนี้มารีวิวต่อ EP 1 นะคะของวันเสาร์เนาะ เป็นกังใสจีนนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากลายดอกผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อนะคะลูกค้าเริ่มจากสีขาวนะคะ กังใสจีนผีเสื้อสีขาวนะคะ ขนาดอยู่ที่ 15 มิลนะคะลูกค้า 15 มิลนะคะ ผีเสื้อสีขาว ชิ้นละ 10 บาทนะคะ ต่อไปเป็นผีเสื้อสีฟ้านะคะ ขนาด 15 มิลเท่ากันนะคะ ชิ้นละ 10 บาท ขาวกับฟ้านะคะลูกค้า ต่อไปเป็นสีน้ำเงิน ราขนาด 15 มิลเหมือนกันนะคะ ชิ้นละ 10 บาทนะคะ เป็นลายผีเสื้อเนาะ ชิ้นละ 10 บาทนะคะลูกค้า สีเขียวเข้มนะคะ
ลูกค้ามันว่าจะงงอะไร เออจะงงอะไร
อันนี้สีน้ำเงินกับสีเขียวเข้มนะคะ
ก็หนูพูดอยู่ ว่ามันได้
ต่อไปสีแดงค่ะ ขนาด 15 มิลนะคะ ชิ้นละ 10 บาท เป็นกังใสจีน ตัวนี้ไม่ลอกไม่ดำแล้วนะคะลูกค้า ใช้งานได้ตลอดเลย ต่อไปสีชมพูโอรสนะคะ ขนาด 15 มิลชิ้นละ 10 บาท โอรสกับแดง สีสุดท้ายเป็นสีเขียวนะคะ เขียวอ่อน ชิ้นละ10 บาทนะคะ ลูกค้าเป็นผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อมีสีตามที่แม่ค้าแจ้งไว้นะคะ ลูกค้าเข้ามาทีหลังสามารถย้อนดูไลฟ์สดได้นะคะ ต่อไปเป็นรูปช้างนะคะ ลูกค้ารูปช้างก็มีนะ อันนี้รูปช้างนะคะ เขียวเข้ม เป็นรูปช้างนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ถ้าเป็นรูปช้างชิ้นละ20 บาทนะคะ ลูกค้า
เอาช้อนมาเลย
ขนาดของช้างเนาะ ใหญ่ประมาณ18 มิลนะคะ ประมาณ18 มิล ช้างตัวละ20 บาทนะคะ มีสีเขียวเข้ม สีน้ำเงิน
ป้ายเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ป้ายเลย จ้า
สีน้ำเงินนะคะ ช้างตัวละ20นะคะ มีเขียวเข้ม มีน้ำเงิน
ที่ร้านมีเสมอ
มีสีน้ำตาลนะคะ
ม้วนเล็กหรือม้วนใหญ่คะ 150
ชิ้นละ20 บาทนะคะ
398
แล้วก็สีชมพูโอรสนะคะ
อย่างละช้อนเลยนะ
1 ชิ้น20 บาทนะคะ โอเค หมดไปแล้ว เมื่อกี้ผ่านไปมันจะมีรูปผีเสื้อเนาะ แล้วก็ มีรูปช้างนะคะ ผีเสื้อมีสีม่วงด้วยนะคะ ลูกค้าตกหล่นเนาะ มีม่วงเปลือกมังคุดด้วยนะ อันนี้ถ้าเป็นผีเสื้ออันละ10 บาทนะคะ แล้วก็สีทอง สีทองสวยค่ะลูกค้าเด่นมาก ถ้าเราไปทำข้อแขนนะคะสวยเลย ขนาดประมาณ15มิลนะคะ10 บาทนะคะ
ละบาท ละร้อย
ต่อไปเป็นรูปปลาลูกค้า ปลาตัวนี้เป็นปลาแบบเหมือนสีลงยาเลยนะคะเนี่ย สวยมาก ถ้าเป็นปลาแบบนี้ตัวละ40 บาทนะคะ สวยนะคะอย่างนี้ ตัวละ40 บาทนะคะ แบบนี้นะคะ ความใหญ่ของปลาเนาะประมาณ23 มิลนะคะ ประมาณ23 มิลนะคะ ชิ้นละ40 บาทเนาะ มีปลาแล้วก็มีปลาดาวนะคะลูกค้า มีปลาดาวด้วยเนาะ อันนี้เป็นปลาดาวนะคะ ราคาเท่ากัน 1 ชิ้น40 บาทนะคะ เป็นกังใสตัวนี้เป็นปลาดาวเนาะ ชิ้นละ40 บาทนะคะ ความใหญ่ของปลาดาวเนาะ
ไม่มีนะ
ประมาณ19 มิล
กลม
19 มิลนะคะ
มันคือหินหรือมันคืออะไร
อันละ40 บาทนะคะ
ไม่มีค่ะ จ้ะ มีแต่เป็น หินอะ แต่ว่าไม่มีสีขาว ก็มีเม็ดใหญ่ต้องเป็น
เรามีทรงกลมด้วยนะคะ ลูกค้าแบบขั้นเนาะขั้นสวยๆขั้นสร้อยนะคะเอาไปขั้นสร้อยได้ อันนี้เป็นเม็ดกลมนะคะ เม็ดกลมมันเป็นกังใสเม็ดกลมแล้วมันเหมือนแบบ มันเหมือน มันเล่นลงยาแบบนี้ค่ะ ลูกค้าสีมาสวยๆนะ แบบนี้นะคะ เป็นเม็ดกลม ตัวนี้ขนาด8 มิลนะคะ ลูกค้า ขนาดอยู่ที่8 มิล ตัวนี้เม็ดละ10 บาทนะคะ ขนาดอยู่ที่8 มิลนะคะ ตัวนี้สีดำ
แดง6 มิล
สีฟ้านะคะ สีฟ้า10 บาทนะคะ10 บาท มีดำมีฟ้าเนาะ สีทองนะคะสีทองก็สวยเด่นมาก เอาไปขั้นสร้อยแขนนะคะลูกค้าสวยนะคะตัวนี้ สีทอง10 บาทนะคะ สีเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้ม8 มิลนะคะลูกค้ารุ่นนี้เป็นขนาด8 มิลนะคะ ใส่พอดีแขนเลยถ้าผู้หญิงใส่เนาะใส่เล็กๆสวยพอดีค่ะ มีสีน้ำเงินด้วยนะคะ น้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ มีสีขาวด้วย สุดท้ายนะคะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ เม็ดละ10 บาทนะคะลูกค้ารุ่นนี้นะ มีเยอะมากเลยนะคะ ลูกค้าซื้อเยอะไหมคะสามารถลดให้เป็นราคาส่งได้นะคะ100 ชิ้นขึ้นไปเนาะเราจะลดเหลือชิ้นละ8 บาทนะคะ สีแดงกับสีน้ำเงิน สีขาวสีเปลือกมังคุดนะคะ
และในช่วงนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนี่คือ Good Time Hit Days Special ก็ยังอยู่กับคุณผู้ฟังนะที่จะได้ฟังเพลงฮิตที่ขอเข้ามาไปเลยทันทีมารับสายจากคุณผู้ฟังที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้วกันดีกว่าสวัสดีครับ
สีทองกับสีเขียว
สวัสดีค่ะ
คุณนุชนะครับ
ค่ะ
คุณนุชตอนนี้อยู่ที่บ้านเปล่า
อยู่ที่บ้านค่ะ work from home ค่ะ
อ้าวโอเคเนาะ
โอ้วันนี้ เพลงฮิตด้วยกันที่ Good Time กันดีกว่านะครับและช่วงนี้
เดี๋ยวต่อกับรูป นกฮูกนะคะลูกค้า
คุณนุชขอเพลงอะไรฮะ
ลุงถุงอันนี้หมดแล้วนะ
เพลงฝันไปฝันมาของปามี่ค่ะ
ไปอยู่
เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับคุณนุชด้วยนะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปเป็นลายนกฮูกนะคะ
ผมก็จะมีกระบอกน้ำเหลือง Good Time มอบให้กับคุณนุชด้วยนะลายน่ารักน่ารักเลยยินดีด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนเพลงฮิตที่คุณนุชขอเข้ามานะครับเปิดให้ฟังไปเลยทันทีแบบนี้นี่คือเพลงขวัญเอ่ยขวัญมาจากพี่ปามี่ครับ
มาต่อกับลายนกฮูกนะคะลูกค้า
ปั๊ม
อันนี้นะคะเป็นกังใสแบบคล้ายๆลงยานะคะลูกค้านกฮูกตัวนี้นะ ตัวนี้จะสีสวยนะคะ รุ่นนี้ชิ้นละ30 บาทนะคะ รุ่นนี้ชิ้นละ30 บาท
สายทานลุงสายทานเรา
30 บาทนะคะรุ่นนี้ ขนาด
เดี๋ยวพี่ไปที่หนูวันละ
13 มิลนะคะ
ไปได้นะ
ขนาด13 มิล
ไป
ชิ้นละ30 บาทนะจ๊ะ
แต่พี่อยากติดไว้
มี2สีนะคะ เมื่อกี้สีน้ำเงินเขียวเนาะ ตอนนี้จะเป็นสีฟ้าม่วงเปลือกมังคุดนะคะ มี2สีนะคะ ขนาด13 มิล30 บาทต่อ1ชิ้นนะคะ13 มิล30 บาทต่อ1ชิ้นนะคะ มี2สีนะคะลูกค้าแบบนี้ มันเป็นชมพูฟ้าแล้วก็ม่วงเปลือกมังคุดเนาะด้านซ้าย ด้านขวาจะเป็นสีน้ำเงินเขียวเนาะ แล้วก็ออก แดงนะคะ ต่อไปเนาะเป็นนกฮูกธรรมดา นกฮูกลายธรรมดานะคะแบบนี้นะ มันเป็นนกฮูกแบบนี้นะคะ ตัวนี้ชิ้นละ10 บาทนะคะลูกค้า เป็นนกฮูก ขนาดประมาณ10 มิล ขนาดประมาณ10 มิลนะคะ สีฟ้าชิ้นละ10 บาท มีสีฟ้านะคะแล้วก็ มีสีแดง มีสีแดงนะคะ10 บาทราคาเท่ากันนะคะ ขนาด10 มิลนะคะตัวนี้10 บาท10 บาทขายถูกๆเลยค่ะ แล้วก็สีน้ำตาล สีทองนะคะ ต่อด้วยสีทองนะ แล้วก็มีสีน้ำเงินนะคะ สีชมพูโอรสเนาะ ให้ดูชัดๆเลยนะ ตัวนี้ชมพูโอรส10 บาทนะคะลูกค้าถูกๆนะคะ แล้วก็มีสีเขียวอ่อน ขนาด10 มิลนะคะลูกค้า10 มิล เป็นขนาดพอดีพอดีแขนเลยนะคะใส่เป็นแขนได้ เอาไปร้อยเป็นสร้อยแขนเป็นตัวขั้นได้นะคะ10 บาท10 บาท สีสุดท้ายนะคะสีเขียวเข้มนะคะ สีสุดท้ายคือสีเขียวเข้มนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามตัวไหนเพิ่มเติมสอบถามแม่ค้าได้ตอนหน้าไลฟ์สดตอนนี้ได้นะคะตอนนี้แม่ค้าอยู่หน้าร้านเนาะ สามารถพาชมได้นะคะ เมื่อกี้วันนี้เนาะเรา ก็รีวิวกังใสนะคะลูกค้าจะมีทรงแรกจะเป็นทรง ผีเสื้อนะคะ อันนี้เป็นผีเสื้อนะ เป็นผีเสื้อเนาะ อันนี้เป็นผีเสื้อสีทองกับสีม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ราคา10 บาทต่อ1ชิ้นนะจ๊ะ มีผีเสื้อเนาะ นี้เขียวเข้มกับน้ำเงิน10 บาทนะคะ10 บาท สีฟ้าขาวนะคะฟ้ากับขาว เมื่อกี้แม่ค้าให้ดูชัดๆไปแล้วเนาะลูกค้าท่านไหนเข้ามาทีหลังสามารถย้อนดูได้นะคะ เขียวอ่อนนะคะ สีแดงกับชมพูโอรส เป็นรูปผีเสื้อนะคะ แล้วก็ มี รูปช้างเนาะ ช้างเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ช้างชิ้นละ20 บาทนะคะ ถ้าเป็นช้าง20 บาทต่อ1ตัวนะคะ แล้วก็มีสีเขียวกับน้ำเงินด้วย เป็นรูปช้างเนาะ มีชมพูโอรส เป็นช้างนะคะช้าง20 บาทนะคะ แล้วก็มีปลากับปลาดาวเนาะ ตัวนี้40 บาทต่อ1ชิ้นนะคะ ถ้าเป็นปลากับปลาดาวชิ้นละ40 บาท มีนกฮูกเนาะวันนี้นะ วันนี้ที่รีวิวกันนะคะ นกฮูก2สี2โทน ถ้าเป็นนกฮูกรุ่นนี้ตัวละ30 บาท มีนกฮูกชิ้นละ10 บาทนะคะ ชมพูโอรสเนาะ สีน้ำเงิน ถ้าแบบนี้ตัวละ10 บาทนะคะ เป็นนกฮูกเหมือนกัน สีแดงนะคะ สีฟ้านะคะ น้ำตาลกับสีทอง แล้วก็มีสีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนด้วย
พี่ขวัญอันนี้ขายเท่าไหร่
ลายสุดท้ายเป็นกลมแบบขั้นนะคะ เม็ดกลมเนาะ เม็ดกลมก็เม็ดละ10 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำกับสีฟ้า ขนาดอยู่ที่8 มิลนะคะ รุ่นนี้เอาไว้ขั้นเม็ดหินก็ได้นะคะ ตัวนี้เอาไว้ขั้นเม็ดหินก็ได้สวยนะคะ ลูกค้า10 บาทเองนะคะ ซื้อเยอะๆเนาะ100 ชิ้นขึ้นไปเหลือชิ้นละ8 บาทนะคะ สีม่วงมังคุดกับสีขาวนะคะ
คุณกำลังฟัง Good Time Radio ออกอากาศพร้อมกัน 4 สถานี กรุงเทพมหานคร FM 88.5 เชียงใหม่ FM
สุดท้ายแล้วเป็นสีทองกับสีเขียวเข้มนะคะ
94.5 อุบลราชธานี FM 104 ผลิตรายการโดยกองทัพเรือ ร่วมกับบริษัทมีเดียสตูดิโอจำกัด
วันนี้ก็คร่าวๆนะคะ ลูกค้าเป็นกังใสเนาะ กังใสสำหรับร้อยสร้อยขั้นสร้อยนะคะ ลายต่างๆนะคะ
59 นาที 50 วินาที
มีเยอะมากเลยค่ะลูกค้าสามารถเข้ามาชมหน้าร้านได้นะคะ มีอีกเยอะเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะค่อยๆรีวิวไปเนาะ วันนี้เป็นลายผีเสื้อลายนกฮูกตัวขั้นกลมนะคะแล้วก็เป็นรูปช้างนะคะ ราคาก็แตกต่างกันไปเนาะนกฮูก10 บาทช้าง20นะคะขั้นกลม10 บาทนะคะ ผีเสื้อตัวเล็กๆก็10 บาทเนาะแต่เป็นพวกลงยาก็จะราคาสูงนิดนึงชิ้นละ40 บาท30 บาทนะคะ เป็นกังไสจีนสวยๆเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านไหนเข้ามาแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะร้านลูกปัดกาดหลวงเรามีรีวิวสินค้าหน้าร้านให้ชมทุกวันเวลา 10:30 นนะคะลูกค้า เราจะเจอการรีวิวของในร้านเนาะว่าในร้านเรามีอะไรขายบ้างนะคะ วันนี้ก็กังใสคร่าวๆไปก่อนเนาะท่านไหนเข้ามาทีหลังสามารถกดดู คลิปย้อนหลังได้ทางเพจร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะวันนี้ก็ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปจัดออเดอร์กันก่อนนะคะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะเป็นอะไรลูกค้าฝากรับชมฝากติดตามกันต่อนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาแชร์ให้แม่ค้านะคะวันนี้ก็ไปจัดออเดอร์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ